สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง รถบัสสี่คัน ถ่ายคลิปอยู่นี่พี่น้อง อ๋อกะสวัสดีอยู่ ครับพี่น้อง เครียดอีหยังอีก กะเอากะมาฮอดเป็นลำดับสุดท้ายคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มาเรื่อยๆครับพี่น้อง สี่คันก็มาฮอดแล้วครับ รถบัสทีมงานมาฮอดเบิดแล้วครับพี่น้องเวทีก็กำลังติดตั้ง เนี่ย ลูกๆก็กำลังเริ่มกางเต็นท์ เจใหญ่ก็กางเต็นท์ครับกำลังจะเริ่มกางเต็นท์ครับพี่น้อง กับเวทีก็ ตั้งเสร็จแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็ ทีมฉาก กับจอ แอล อี ดี ครับกำลังขึ้น กำลังเริ่มขึ้นตั้งขึ้นที่ตั้งครับพี่น้อง นี่ครับทีมฉากทีมฟอหนาทีมจอ แอล อี ดี กำลังติดตั้งต่อครับพี่น้อง เสื้อกำลังเข่า เสื้อสาดกำลังเข่าครับพี่น้อง ครับ กำลังปู ด้านหน้าครับพี่น้อง แต่อยู่กลางทุ่งนาครับอยู่หน้าวัดเลยครับพี่น้อง ที่เก่า เอฟ ซี แฟนคลับก็ทยอยมากางเต็นท์ บ่บ่แม่นกางเต็นท์พี่น้องปูเสื่อครับจองพื้นที่ครับพี่น้อง เพราะว่า น่าจะ งานแรก ที่เฮาได้มาครับพื้นที่สกลนคร แม่นบ่ งานแรกของสกลแม่นบ่มื้อนี้ ครับงานแรกของสกลครับพี่น้องแล้วก็อีกสองมื้อสามมื้อครับก็จะไปไปอีกฝั่งนึงครับพี่น้องสกลคือกันครับเป็นวานรนิวาสครับ มื้ออื่นเฮาจะไป ไปกุมภวาปีครับอุดรครับพี่น้องไปอุดรแล้วก็ไปอุดรแล้วก็ไปกาฬสินธุ์ครับพี่น้องย่างตลาดย่างตลาดแล้วก็กลับมาสกลครับพี่น้องวานรนิวาส รถฉากรถพัด กำลัง เริ่มถอยเขาครับพี่น้อง ครับ นี่ ห้ามย้ายครับ ทีมงานเมียน้อยยายแหลมจ้ะเพิ่นว่าครับ กะมื้อนี้ก็น่าจะเริ่ม ประมาณสามทุ่มครับพี่น้อง เริ่มสามทุ่มก็น่าจะสอดแจ้งคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ กะที่เมที่เฮาก็สบายสบายครับพี่น้อง
โอเคโอเคครับเลยเลย ตามสบาย
การรถลำโพงอีกคันหนึ่งก็เปิดทางไว้ครับเพื่อให้รถทีมงานเฮาได้เข้าไปจอดด้านหลังครับพี่น้อง ก็ยังบ่ทันตั้งยังบ่ทันปิดครับพี่น้อง ก็ได้กลับมาสู่ อ้อมกอด บ้านเกิด แต่บ่แม่นบ้านจะเกิดเจ้าของนะครับเป็นจังหวัดจังหวัดสกลนครครับ บ้านผมก็อยู่อำเภออากาศอำนวยครับห่างจากนี้ก็ประมาณ เกือบ เจ็ดสิบแปดสิบ โลครับพี่น้อง
เป็นจังไดขึ้นมาได้ เบือนเขามาบ่ รอดอยู่บ่
ฮะ
เกือบ
เว้ยสบาย ข้านเอาซื้อดอก <laughs> สบายสบาย ฮะ บ่มีเกียร์ซีขึ้นยาวเลย เอ้าขึ้นเกียร์ซีครับแล่นเกียร์ซีขึ้นยาวเลยครับพี่น้อง เพราะว่าย่านจังหวะลมตัดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสั่งพอแต้มครับพี่น้อง มาไว้เพื่อเปลี่ยนครับพี่น้อง ลมลมตัดลงค่อนข้างต่ำครับปั๊มซ่าครับพี่น้อง ไปแท้
อีกขั้นหนึ่งไปใช้บ้าน
ฮะ
อีกขั้นหนึ่งไปใช้
ก็อยู่หันเบิดเลย
มาครบแล้วบ่
ครบแล้ว เอาผมมาหอสุดท้ายหมู่เด้ล่ะ ของแท้
มาเขานี่บ่
ผู้พันเหรอ
โอ้มาผู้พันปิงหูบ่น่ะ
แม่นครับ
เออมันบ่ม่อมันบ่ม่อ
มันบ่มอสูงคือทางนี้นะ แต่ว่าบ่กล้าแล่นเร็วดอกเกียร์ซีเนาะขึ้นซีลงซีเนาะ <laughs> คานเลยแล้วโกยโกยเลยบ่สน แม่นครับหม้อบ่สูงหม้อบ่นี่ แม่นครับ ก็ตามนี้ครับพี่น้องกับบรรยากาศสดๆนะขณะนี้ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะขณะนี้เลย ครับพี่น้องกะ บ่น่ามีปัญหาสำหรับทีมเวทีมื้อนี้แล้วทันแน่นอนครับพี่น้อง <coughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ